สวัสดีครับเพื่อนๆ วันนี้มาบอกลาความเศร้าด้วยตัวเราเองกันต่อครับ โรคซึมเศร้าเป็นโรคที่อยู่ในตัวเราเองครับ คนที่ช่วยตัวเราเองได้ดีที่สุดก็คือตัวเรานี่แหละครับ ยาช่วยเราได้ดีระดับหนึ่ง เราต้องรักษาคู่กันไป แต่ต้องพบแพทย์ ยาไม่สามารถจะเอาปมลึกๆที่อยู่ภายในจิตใจของเราออกได้ เราคนเดียวเท่านั้นที่จะทำให้ปมที่อยู่ภายในจิตใจของเราออกได้ ด้วยการทำสมาธิ ผมทำมาแล้ว ทำจนเกลี้ยงเลยครับ ไม่เหลือปมแห่งความเศร้าที่อยู่ภายในจิตใจเลย มันหมดจริงๆครับ วิธีการทำก็ง่ายๆครับ นั่งบนเก้าอี้ ตัวตรงๆผ่อนคลายที่ในห้อง หายใจเข้ารู้ หายใจออกรู้ ความคิดเข้ามาก็ไม่เอา ดึงลมไม่ใช่ ดึงจิตมาอยู่กับลมหายใจเหมือนเดิม ทำวนเวียนเช่นนี้ไปเรื่อยๆครับ ทำได้ทุกวัน ทำไปจนเกลี้ยง เจอปัญหาอุปสรรคใดๆก็ไม่หวั่น ปาฏิหาริย์ก็ไม่เอา เห็นผีก็ไม่เอา เทวดาก็ไม่เอา เดินไปสู่ความว่างเปล่า ไม่เอาอะไรไปครับ ปล่อยให้หมด แล้วสักวันหนึ่งเราจะพบกับความว่าง ไม่มีปมใดๆเหลืออยู่ในจิตใจของเราอีกเลย วันนั้นแหละเป็นวันที่เราหายขาด เป็นคนปกติ ธรรมดาทั่วๆไปครับ ทำแค่นี้ ลองดูนะครับ วันนี้จบเพียงแค่นี้ครับ